อย่าให้ใจท่านเป็นทุกข์ เชื่อในพระเจ้า และเชื่อในข้าด้วย นิเวศของพระบิดามีห้องมากมาย ข้าจะเตรียมที่สำหรับพวกท่าน ข้าคงไม่บอกท่านถ้าไม่มีจริง หลังจากข้าไป ข้าจะเตรียมไว้ให้และจะกลับมารับท่าน เพื่อให้ท่านอยู่ที่เดียวกับข้า พวกท่านรู้ทางไปที่ที่ข้าจะไป
พระองค์ เราไม่รู้หรอกว่าท่านจะไปที่ไหน แล้วเราจะรู้จักทางได้อย่างไร
ข้าเป็นทางนั้น เป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีใครเข้าถึงพระบิดาได้นอกจากข้า ถ้าท่านรู้จักข้าก็รู้จักพระบิดาข้าด้วย นับแต่นี้ท่านรู้จักพระองค์ และได้เห็นพระองค์แล้ว
พระองค์ ขอทรงสำแดงพระบิดา เราต้องการเท่านั้น
ข้าอยู่กับพวกท่านนานแล้ว ท่านยังไม่รู้จักข้าอีก ผู้ที่เห็นข้าก็เห็นพระบิดา ท่านให้ข้าสำแดงพระบิดาทำไม ท่านไม่เชื่อว่าข้าอยู่ในพระบิดาและพระบิดาทรงอยู่ในข้า คำที่ข้ากล่าวไม่ได้มาจากข้า พระบิดาทรงอยู่ในข้า ทำงานของพระองค์ เชื่อข้าตอนบอกว่าข้าอยู่ในพระบิดาและพระบิดาทรงอยู่ในข้า อย่างน้อยก็เชื่อเพราะสิ่งที่ข้าทำ ข้าบอกความจริงท่าน ผู้เชื่อในข้าจะทำสิ่งที่ข้าทำและยิ่งใหญ่กว่าอีก เพราะข้าจะไปหาพระบิดา และข้าจะทำสิ่งที่ท่านขอในนามข้า เพื่อถวายพระเกียรติสิริแด่พระบิดาผ่านพระบุตร สิ่งใดที่ท่านขอในนามข้า ข้าก็จะทำ ถ้าท่านรักข้า ท่านจะเชื่อฟังคำข้า ข้าจะขอพระบิดาให้ทรงประทานที่ปรึกษาให้อยู่กับท่านนิรันดร์ คือพระวิญญาณแห่งความจริงของพระเจ้า โลกไม่อาจรับพระองค์ เพราะโลกไม่เห็นและไม่รู้จัก แต่ท่านรู้จัก เพราะพระองค์ทรงอยู่กับท่านและในท่าน เมื่อข้าไป ข้าจะไม่ทิ้งท่านลำพังข้าจะกลับมาหา อีกไม่นานโลกจะไม่เห็นข้า แต่ท่านจะเห็น และถ้าข้าอยู่ ท่านก็อยู่ด้วย และในวันนั้นท่านจะรู้ข้าอยู่ในพระบิดาและท่านอยู่ในข้า และข้าอยู่ในท่าน ผู้ใดเชื่อคำบัญชาของข้าคือผู้ที่รักข้า พระบิดาข้าก็จะทรงรักผู้ที่รักข้า และข้าก็รักเขา และสำแดงตัวแก่เขา
แล้วยูดาสไม่ใช่ยูดาสอิสคาริโอตพูดว่า
พระองค์ เหตุใดเจตนาสำแดงพระองค์ต่อเราไม่ใช่ต่อโลกล่ะ
ผู้ใดรักข้าจะเชื่อคำสอนข้า พระบิดาจะทรงรักเขา พระบิดากับข้าจะมาและก็อยู่กับเขา ผู้ที่ไม่รักข้าจะไม่เชื่อคำของข้า ถ้อยคำนี้ไม่ใช่ของข้าแต่ของพระบิดาผู้ทรงส่งข้ามา ข้าได้กล่าวไว้ขณะยังอยู่กับท่าน แต่ที่ปรึกษาคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ในนามข้า จะสอนทุกสิ่งเอง และให้นึกถึงสิ่งที่ข้าเคยสอน สันติ คือสิ่งที่ข้ามอบให้ มอบสันติสุขของข้าเอง ซึ่งไม่เหมือนที่โลกให้ อย่าได้กังวลและทุกข์ร้อน และจงอย่ากลัว ท่านได้ยินข้าพูด ข้าจะจากไป และข้าจะกลับมาหา หากท่านรักข้า ก็จะดีใจที่ข้าไปหาพระบิดา เพราะพระองค์ทรงยิ่งใหญ่กว่าข้า ข้าบอกท่านตอนนี้ก่อนทั้งหมดจะเกิด เพื่อเมื่อเกิดแล้วท่านจะเชื่อ ข้าจะพูดกับท่านได้อีกไม่นาน เพราะผู้ครองโลกนี้กำลังมา เขาไม่อาจยับยั้งข้า แต่โลกนี้จะได้รู้ ว่าข้ารักพระบิดาและทำสิ่งที่พระองค์ทรงบัญชาอย่างเคร่งครัด มา เราไปจากที่นี่กัน